เรียนท่านผู้อำนวยการวิวัฒน์ประสมทรัพย์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนธาตุพิทยาคม กระผมรองผู้อำนวยการวรทนบุตรมาศนะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนธาตุพิทยาคม วันนี้นะครับ ได้นำ บุคลากรก็คือคณะครู นะครับ นักการแม่บ้าน นะครับแล้วก็ลูกๆนักเรียนโรงเรียนธาตุพิทยาคม มาจัดกิจกรรม จิตอาสา เอามือสามัคคี เรียนรู้วิถีการทำนาข้าว เราถนัดมือไหน ถนัดมือไหนมือขวาเราก็เอาก้า มัดก้าวางไว้ด้านซ้ายมือ นะครับ ถ้าเราถนัดมือขวาให้เอาก้าวางไว้ทางซ้ายมือเราจะเลือกต้นกล้านะครับ อ่าก็ประมาณ สามถึงสี่ ต้น นี่ครับ
ลงมาครับมื่อนี้
ลงด้วยใจค่ะ แต่ที่
ลงด้วยใจส่งกำลังใจไปแล้วเนาะ
ให้ท่านรองให้ท่านรองลงแทนนะคะ
ท่านรองท่านรองท่านรองอยู่นู่นครับอยู่นู่นครับต้องไปดูครับไปดูครับมาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ นี่ครับท่านรองผู้อำนวยการวรทนบุตรมาศนะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนธาตุพิทยาคมครับสู้ๆครับท่านรองครับ <laughs> นะฮะ ตาสู้ๆนะตาเด้อขันเป็นล้มขันจีเป็นล้มเราให้บอกก่อนเด้อ <laughs> ยังมีอีกครับ อยู่ด้านโน้นครับอยู่ด้านโน้นครับอยู่ด้านโน้นนะครับ ไปดูกันเลยครับนี่นี่นี่ <laughs> นะครับแผนกให้กำลังใจนะครับนี่คุณยายนะครับคุณยายสู้ๆครับ <laughs> นี่นี่นี่เอาเราเราจะมาสัมภาษณ์เราจะมาสัมภาษณ์ เราจะมาสัมภาษณ์สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับชื่ออะไรลูก
ชื่อไผ่ครับ
ชื่อไผ่ ไผ่อยู่มไหน
มหนึ่งครับ
มหนึ่ง เคยดำนาใช่ไหมเนี่ย
เคยครับ
เคยทำใช่ไหม
ครับ
ช่วยใคร
พ่อกับแม่ครับ
ช่วยพ่อกับแม่โอ้โหสุดยอดครับนี่สุดยอดนะครับทางโน้นครับ ชื่ออะไรครับชื่อ
ชื่อแท็กครับ
ชื่อแท็กชื่อจริงชื่อ
อภินานาทองหอครับ
มไหนมไหน
เสียครับสองครับ
มสี่ทับสองนะครับเคยเคยดำนาช่วยพ่อกับแม่
เคยครับ
สุดยอดสุดยอดนะครับ กิติพงศ์ครับกิติพงศ์ทางนี้หน่อยอ่ากิติพงศ์ กิติพงศ์นะครับ อันนี้เราเราคัดเลือกนะครับเราคัดเลือกคนที่หน้าตาดีที่สุดในโรงเรียนนะครับแต่ว่าเราต้องช่วยกันคนละครึ่งตรงนี้เนาะ โอเคครับฝากกดติดตามช่องแปดเก้าสิบนะครับ โอเคนะครับ
อย่าบาบูบี้น้อง น้องกูก็ลงอยู่พี่
นักเรียนชั้นม หนึ่ง นะครับ รู้สึกว่ากำลังสนุกสนานกับการ ดำนานะครับ
ก็สนุกครับแล้วก็ เท่าที่ได้ก็ได้เห็นหลาย ๆ อย่างนะครับ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการเริ่มต้น ในการทำนานะครับ เริ่มตั้งแต่การไถนะครับ แล้วก็มา เขาเรียกอะไรนะ ดำนะครับมาดำนานะครับ
รู้สึกยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมวันนี้บ้างคะ
รู้สึกร้อนค่ะ
ก็รู้สึกว่า ได้รู้ว่าการดำนามันมีหลายวิธีครับ
ได้ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะทั้งคณะครูแล้วก็นักเรียนค่ะ สังเกตได้ว่านักเรียนม หนึ่ง นะคะ ก็มีทักษะในการดำนาจากแปลงนี้นะคะดำเสร็จแล้วก็ยังไปแปลงนู้นนี่ค่ะเขาก็ได้ประโยชน์ด้วยแล้วก็สนุกสนานไปด้วยค่ะ
สนุกครับที่ได้เห็นแบบนักเรียนแล้วก็คุณครูนะครับได้มาร่วมกันนะครับ ทำกิจกรรมดีๆครับถวายในหลวงนะครับ ก็รู้สึกดีใจครับ
โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังโรงเรียนธาตุพิทยาคมเฮ้ ดำนาปีนี้เสร็จแล้วชัยโย